ครับกลับมาติดตามรายการอีสานเช้านี้กันต่อครับ อย่างที่บอกไปว่าช่วงนี้สิพาคุณผู้ชมไปติดตามในเรื่องของสภาพอากาศนะครับของภาคอีสานบ้านเฮารายงานพยากรณ์อากาศประจำวันมื้อนี้อยู่กับคุณปริวัตินามดวงครับ
สวัสดีคุณปิยพงศ์คุณพัชระแล้วก็ผู้ชมที่อยู่ทางบ้านนะครับ ก็ ในช่วงนี้นะครับ ตัวพายุโซนร้อนนะครับ จะมีที่ทำให้บ้านเรามีฝนในช่วงของวันที่ 27 แล้วก็ช่วงของเมื่อวานนี้นะครับ ตอนนี้ก็ได้อ่อนกำลังลงกลายเป็น หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงแล้วนะครับ แล้วก็จะไม่ได้ส่งผลทำให้บ้านเรามีฝนนะครับ ก็อาจจะสังเกตได้นะครับว่าในเช้าวันนี้ก็เริ่มที่จะมีแดด เกิดขึ้นมานะครับ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ครับก่อนอื่นเรามาติดตามในส่วนของฝนในช่วงของเมื่อวานนี้นะครับ เมื่อวานนี้นะครับ จังหวัดเลยวัดได้ 0.2 มิลลิเมตร ขอนแก่นวัดไม่ได้นะครับ แล้วก็นครพนม 0.2 มิลลิเมตร นครราชสีมาวัดไม่ได้นะครับ แล้วก็อุบลราชธานีก็มีอยู่ 0.3 มิลลิเมตรนะครับ โดยส่วนใหญ่ในช่วงของเมื่อวานนี้จะเป็นลักษณะของฝนโปรยนะครับ ฝนที่ตกเบาๆนะครับ แล้วก็จะมีในส่วนของเมฆมากนะครับ มาดูปัจจัยที่ส่งผลต่อสภาพอากาศในวันนี้นะครับ ในวันนี้จะเป็นลักษณะของบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นนะครับ จะยังคงปกคลุมอยู่บริเวณภาคเหนือ แล้วก็ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งจะเป็นลักษณะของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงนะครับ ที่เกิดจากการสลายตัวของพายุจามีนะครับ ตรงนี้จะอยู่บริเวณ ประเทศเวียดนามชายฝั่งประเทศเวียดนามตอนกลางนะครับ สำหรับในส่วนของสภาพท้องฟ้านะครับ ในช่วงเช้านี้ก็จะเห็นได้ว่า จะยังคงมีเมฆปกคลุมเป็นส่วนมากอยู่นะครับ แต่ก็ส่วนใหญ่จะเป็นลักษณะของเมฆชั้นต่ำนะครับ ก็จะปกคลุมทั่วบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือเลยนะครับ แล้วก็ ในช่วงกลางวันช่วงบ่ายต่อไปนะครับ เมฆก็จะเริ่มน้อยลงนะครับ ท้องฟ้าก็จะเริ่มที่จะโปร่งขึ้นนะครับ การคาดหมายในช่วง 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ อากาศเย็นในตอนเช้านะครับ ฝนฟ้าคะนองอยู่ที่ร้อยละ 20 ของพื้นที่นะครับ อุณหภูมินะครับ อุณหภูมิสูงสุดในช่วงตอนกลางวันอยู่ในช่วง 30-34 องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าวันพรุ่งนี้ 19-23 องศาเซลเซียส เรามาดูในส่วนของจังหวัดที่ยังคง มีโอกาสของการเกิดฝนอยู่นะครับ ก็จะเป็นทางด้านตะวันออกของภาคนะครับ ก็ตั้งแต่จังหวัดสกลนคร นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และก็อุบลราชธานีนะครับ แล้วก็อีกจังหวัดหนึ่งจะเป็นจังหวัดนครราชสีมานะครับ ครับ ก็ในวันนี้นะครับ ก็อิทธิพลนะครับของตัวพายุจ่ามีก็จะลดน้อยลงไปนะครับ ก็จะเริ่มที่จะมีอิทธิพลของอากาศเย็นนะครับ ที่ก็จะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณบ้านเรานะครับ ก็จะแผ่เสริมลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะทำให้มีลักษณะของอากาศเย็นในตอนเช้านะครับ แล้วก็เริ่มที่จะมีลมหนาวลมแรงเข้ามานะครับ แล้วก็ในเรื่องของฝนก็จะหายไปนะครับ ท้องฟ้าก็จะโปร่งขึ้นนะครับ ครับ สำหรับการรายงานในวันนี้ก็ขอจบลงไว้เพียงเท่านี้ ถ้าท่านใดมีข้อสงสัยเพิ่มเติม โทรมาปรึกษาได้ที่เบอร์ 045 244 189 นะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณคุณปริวัติ นามดวงนั่นเองนะครับ เพิ่นบอกว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ล่ะ ความกดอากาศก็จะทำให้เรื่องของความหนาวแผ่เข้ามา
แผ่เข้ามา
หลังจากนี้เฮาสิผิดกันกับน้ำอยู่ในบ้านแล้วบัดทีนี้
ครับ ผิดกัน
ผิดกันแล้ว ตื่นเช้ามาสิผิดกัน
เอาแล้ว บ่อยากยุ่งเกี่ยวกันเลย
บ่อยากสิซูนน้ำ
<laughs>
นะครับ อาบน้ำยากละ
อาบน้ำยาก
แต่ว่าขันแรกผ่านไป
ขันต่อไปยากเหมือนเดิม
<laughs> อากาศสิหนาวแน่ช่วงนี้นะครับ ก็ถือว่าดูแลสุขภาพกัน ดังนั้นคือเรื่องของการออกกำลังกาย ดูแลสุขภาพเจ้าของ บ่ซั้นจะมีผลกระทบเรื่องของการเป็นหวัดได้
แม่นครับ
นะครับ คนสิเป็นไข้เป็นหวัดหลายช่วงนี้เพราะอากาศมันสิเปลี่ยนนะครับ
ครับ